ฉากตัวฟีบในตำนานที่เป็นมีมอันโด่งดังของอุลตร้าแมนแจ็คเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นจากอะไร ใครมาทำให้อุลตร้าแมนแจ็คของเรากลายเป็นกล้วยปิ้ง และมาถูกล้อเลียนมานานเป็นสิบสิบปีแบบนี้ MoreFire Kaiju ใน อี พี นี้จะนำพาทุกท่านย้อนรอยไปสู่ ที่มาและต้นตอของมีมแจ็คตัวฟีบกับสัตว์ประหลาดขี้ขโมย Dorobon เฮ้ยชวบ Dorobon ปรากฏตัวออกมาตอนแรก ในอุลตร้าแมนทาโร่ตอนที่ ห้าสิบสอง สัตว์ประหลาดขี้ขโมย เปิดตอนมาในอวกาศอันไกลโพ้น หน่วย แซด ได้จับสัญญาของสัตว์ประหลาดและอุลตร้าแมนแจ็คที่ได้เข้าทำการต่อสู้กันได้ แต่ทางฝั่งแจ็คก็พลาดท่า ถูกสัตว์ประหลาดดูดพลังจากลำแสงเข้าไปไว้ในกระบอง ก่อนที่จะสะท้อนลำแสงกลับไป และทำการระดมเอากระบองฟาด จนร่างกายของแจ็คเนี่ยเละเทะเละตุ้มเป๊ะไปหมด แล้วก็ได้พ่ายแพ้จนทำให้สัญญาณบนเรดาร์ขาดหายไป หลังจากชนะอุลตร้าแมนแจ็คแล้ว Dorobon ก็ได้เดินทางลงมาที่โลก เพื่อมาตามหาและท้าทายอุลตร้าแมนทาโร่วอนตีนเนี่ยเพิ่งชนะมากำลังห้าวๆเลย จากนั้นรองหัวหน้าหน่วยคนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเนี่ย ก็เลยต้องสั่งทีมงานเลยให้ออกไปจัดการสัตว์ประหลาด
ออกปฏิบัติการได้
ส่วนตัวเองเนี่ยแกล้งเจ็บแล้วก็ให้ผู้หญิงไปแทน
ดิฉันจะไปเองค่ะ รองหัวหน้าพักผ่อนเถอะนะคะ
ตกลง
ตกลงบ้าอะไรมึงอะไปด้วย ในระหว่างรอทีมงานหน่วยแซดเนี่ยไอ Dorobon ก็ได้ทำการทำลายเมืองอย่างบ้าคลั่งจนพินาศย่อยยับเละเทะเละตุ้มเป๊ะหมด เมื่อหน่วยแซดมาพบตัวสัตว์ประหลาดแล้ว ก็ได้ทำการระดมโจมตีใส่ แต่การโจมตีจากยานบินก็ไม่ค่อยได้ผลกับสัตว์ประหลาด ทำให้รองหัวหน้าเนี่ยต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้ว โดยการสั่งให้โคทาโร่ขับเครื่องบินไปใกล้มากกว่านี้ เพื่อยิง missile ใส่หัวสัตว์ประหลาด
ฮิราชิเข้าไปใกล้อีกหน่อยนะ แล้วพยายามยิง missile เข้าไปที่หัวมันเลยนะ
ทำให้โคทาโร่เนี่ยถึงก็ต้องเถียงเลย ว่ามาสั่งให้บินใกล้บ้าบออะไร ไอ้รอบที่บินเมื่อกี้ปีกเครื่องบินกูเนี่ยจะถูหัวสัตว์ประหลาดอยู่แล้ว ไม่เชื่อมึงไปกอคลิปดูได้ อยากขับใกล้ไปขับเองดิ แต่เราหัวหน้าเนี่ยบ้าบินไม่เลิกว่ะ วู้มีแต่พวกไม่ได้เรื่อง ปอดแหกกันทั้งนั้น
ไอ้เรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ก็ถอยไป มาเลยฉันจัดการเอง
อยากขับเครื่องบินเข้าไปโจมตีสัตว์ประหลาดอย่างบ้าคลั่ง เฮ้ย อ้าวเสือกได้ผลว่ะ เอาพวกเราหัวหน้าโชว์แล้ว พวกเรามั่ง บินเข้าไปยิงมันจะจอเลย อุ๊ยหมับเขาให้ แผนปัญญาอ่อนอย่างนี้ หัวหน้ารอดมาได้ก็บุญแล้วยังเสือกโง่ไปทำตามอีกมายิงจะจ่อบ้าบออะไร มันก็โดนสอยร่วงหมดดิ โอ้ยไม่ไหวแล้วสละยานดีกว่าทำให้สมาชิกหน่วยแซดทั้งสี่คนที่เหลือ นอกจากรองหัวหน้าเนี่ยต้องทำการสละยานว่ะ แล้วก็ทิ้งรองหัวหน้าที่กำลังบ้าดีเดือดไว้คนเดียวมึงคลั่งมาจากไหนวะเนี่ยกินดีหมีมาหรือไงวู้ไอพวกลูกน้องสว่านี่ นี่ขนาดกูขับคนเดียวนะเฮ้ยลำนั้นแม่งอัดไปสี่ยังไม่มีปัญญาทำอะไรได้เลยเหรอไม่ได้กาแล้วงั้นกูคนเดียวกูโชว์ความกล้า ให้มนุษย์ดำมรกตเห็นเองแล้วก็ไปขับเครื่องบินพุ่งชนสัตว์ประหลาดว่ะ ไอ้พวกลูกน้องเนี่ยเห็นหัวหน้าขับเครื่องบินไปพุ่งชนสัตว์ประหลาดก็ไว้อาลัยเลยว่าหัวหน้าเนี่ยตายห่าแน่นอนไม่รอดหรอกส่วนลูกทีมผู้หญิงเนี่ยเสนอแผนการว่าให้ดูสถานการณ์ไปก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าหัวหน้าจะตายไปแล้วแต่สลับภาพมาแล้วก็จะเห็นชายคนหนึ่งกำลังเดินบาดเจ็บอยู่แต่พอซูมไปใกล้ๆเนี่ยเฮ้ยหน้าคุ้นๆว่ะนี่มันโกฮิเดกิอุลตร้าแมนแจ็คนี่หว่าโกเนี่ยถึงก็ต้องบ่นเลยมึงจะเอากูมาโดนยำอีกแล้วสินะตอนคลิปเซเว่นเกอร์ก็ทีนึงแล้วให้กูมาใส่ตะกร้อข้อปากหาเหวอะไรก็ไม่รู้ คลิปนี้เดี๋ยวแม่งก็เอากูมายำอีกใช่แล้วครับโกขอโทษด้วยนะครับ ตัดกลับมาที่ฝั่งหน่วยแซดที่กำลังออกตามหาตัวรองหัวหน้าอยู่นั้นเฮ้ยโคทาโร่ดูนั่นเจอตัวแล้วว่ะปรากฏว่าเครื่องบินของรองหัวหน้าได้ถูก Dorobon จับไว้อยู่ภายในตะเกียงของมันเป็นไงล่ะแผนมึงฉลาดมากนักหน้าไอ้ควายปล่อยให้ตายซะเลยดีไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้บ้านะมันยังติดเงินฉันอยู่ฟังนะโคทาโร่ฉันมีแผนแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปพุ่งชนไอ้สัตว์ประหลาดแม่งซะเลย แล้วทีเนี้ยมนุษย์ดาวมรกตก็จะเห็นความกล้าของเราแล้วก็จะมามอบหุ่นยนต์ยักษ์ให้เอาไปใช้สู้กับสัตว์ประหลาดยังไงล่ะ แผนของมึงนี่มันไม่ต่างจากของหัวหน้าเลยนี่หว่าอันนี้ติดเชื้อบ้ามาอีกคนแล้วมันดาวมรกตหาเหวอะไรก็ไม่รู้หน่วยงานนี้นี่มันมีการคัดเลือกบุคลากรมาจริงหรือเปล่าเนี่ย วางแผนมั่วซั่วสมองกวงกันหมด เอาก็เอาวะกูบ้ากับมันด้วยเลยแล้วกัน ผมกลับบอกระเบิดเหลือเท่าไหร่เนี่ยเอามายัดใช้ในฉากนี้ให้หมดระเบิดตุ้มตามจนควันเนี่ยกบตัวรถหารถไม่เจอแล้วเฮ้ยยากเฮ้ยแปดเข้าไปตูมเละ รถปะทะสัตว์ประหลาดสูงห้าสิบเมตรจะไปเหลือขี้อะไรล่ะ ทาโร่ดีนะแปลงร่างได้ไม่งั้นเละไปแล้ว เฮ้ยหยุด ไอ้ทาโร่ แหกตาดูนี่ แต่แกขัดขืนแล้วก็ไอ้ปัญญานิ่มนี่ตาย ไม่กูฟาดซะดีๆเฮ้ย ทาโร่เนี่ยก็เลยตอบโต้อะไร Dorobon ไม่ได้ทำให้ไม่สามารถขัดขืนได้และถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว อุ๊ยอุ๊ยเบาเบา โอ้โหทุบเป็นหมูสับเลย ทำให้รองหัวหน้าหน่วยเนี่ยตัดสินใจละว่าจะสละชีวิตตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ทาโร่เฮ้ยลาก่อน เอาละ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  เชี่ยนะกลัววะ กูไม่เอาดีกว่า <laughs> กูกลัวตายกูต้องรอดกูต้องรอด ต้องหนีต้องรีบหนีไอ้ทาโร่ปล่อยแม่งตายไว้เฮ้อแกหนีไม่รอดหรอกแกเป็นตัวประกันแล้ว จับเด้งมันโยโย่ซะเลยว้าเอ้างั้นกูจะไปสู้เพื่อมันทำไมวะกูกลัวตายเหมือนกันเชิญทำลายโลกตามสบายเลยกูไปละลาก่อน เฮ้ยกลับมาก่อน มึงต้องปกป้องโลกไม่ใช่เหรอใครอยากอยู่มึงอยู่กูไปแล้ว <laughs> กูต้องรอด เฮ้ยเอ้าหน้าคุ้นๆนี่มันพี่โกนี่หว่าพี่โกไปปกป้องโลกแทนผมหน่อยดิผมสู้มันไม่ได้ผมกลัวตายอ่ะโอ้โหแล้วมึงไม่ดูสภาพกูเลยนะ เอาหน้าพี่ซีรีส์พี่มันจบไปแล้วถึงพี่มาแพ้ในซีรีส์ผมอ่ะ พี่ก็ไม่โดนใครล้อหรอกเชื่อผมผมสัญญาช่วยผมหน่อยเถอะนะนะเฮ้ยก็ได้ก็ได้เซาซีจังเฮ้ยแปลงร่างอ้าวงี้ก็สวยสิอุลตร้าแมนแจ็คงั้นเรามายื่นมือยื่นแมวกันแกเอาไอ้ปัญญานิ่มนี่ไปส่วนฉันขอเข้าเล่นทัมเมอร์ของแกล่ะชิก็ได้ เอาเอาไปเอาไปสิ แต่แกแพ้อย่างเดียวไม่ได้แกยังโดนล้อด้วยเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะไอ้เชี่ยไอ้บิดหัวนมกูโอ้ยโอ้ยไอ้แจ็คแกต้องกลายเป็นตำนานต้องกลายเป็นตำนานไอ้พวกมนุษย์มึงเตรียมตัวให้ดีนะมึงเตรียมแป้นเตรียมคีย์บอร์ดไว้เอาไปล้อมัน ก็ไม่รู้ทำไมตัวต้องฟีบด้วยเหลือแต่ส่วนหัวที่ไม่ฟีบเพราะแจ็คเนี่ยเป็นคนหน้าหนานั่นเองไอสัตว์ล้อพี่กูกูไม่ยอมกูจะตามไปล้างแค้นมึงทาโร่ โอ้ยเฮียสู้ไม่ได้ว่ะเมื่อกี้พูดเล่น โอ้ยเบาอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหน่วมเลยแม่งล่อไม่เลี้ยงเลย Dorobon ที่ได้พลังเพิ่มขึ้นจาก Color Timer ของอุลตร้าแมนแจ็คนั้นก็ยิ่งมีพลังสูงขึ้นไปอีก ทำให้อุลตร้าแมนทาโร่ไม่สามารถต่อกรได้เลย
ฉันรู้สึกผิดต่อพี่น้องอุลตร้าเหลือเกิน ฉันต้องจัดการกับมันให้ได้
ฉันมีแผนละเรียกศูนย์บัญชาการส่งยานสำรองมาเดี๋ยวนี้เราจะเอาเครื่องบินขับไปพุ่งชนมันแต่ชาวดาวมรกตก็จะเห็นความกล้าของเราแล้วก็ส่งหุ่นยนต์มาช่วย นี่มึงยังไม่เลิกเล่นมุกนี้อีกนะไปเลยเราจะขับไปพุ่งชนมัน ขณะเดียวกันทาโร่นั้นก็ได้ต่อสู้ถ่วงเวลากับ Dorobon จนพลังงานใน Color Timer ของมันหมดและทำให้มันอ่อนแอลงจนถูกแย่ง Color Timer กลับคืนไปได้ หลบไปทาโร่วันนี้กูต้องเกิดทุกคนต้องเห็นความกล้าของฉัน เข้ามาเลยสัตว์ประหลาดฉันได้หุ่นจัมโบเอจากมนุษย์ดาวมรกตแล้วไม่มีทางแพ้แกแน่ เฮียแล้วเนี่ยผิดเรื่องแล้ว มัวซัวชิบหาย ทนไม่ไหวแล้วปวดหัวขาดใจตายดีกว่าเออ แต่ ภาคอะไรอยู่วะเนี่ย จบเพอะ Dorobon มีความสูงห้าสิบเอ็ดเมตรหนัก สามหมื่น ตันมีถิ่นกำเนิดที่ดาว Dorobon มีอาวุธคู่ใจเป็นกระบองหนามขนาดใหญ่ เอาไว้ใช้ทุบและฟาดศัตรู ซึ่งกระบองนี้ยังสามารถดูดซับพลังงาน และยิงลำแสงได้อีกด้วย นอกจากนั้นตัว Dorobon เองก็ยังมีความสามารถในการพ่นเปลวไฟและหมอกพิษออกจากทางปากเพื่อโจมตีศัตรู Dorobon ยังมีความสามารถในการขโมย Color Timer จากเหล่าพี่น้องอุลตร้าซึ่งทำให้ตัวมันนั้นแข็งแกร่งและมีพลังเพิ่มขึ้นแต่ก็จะมีจุดอ่อนที่พลังงานหมดเมื่อ Color Timer กระพริบเป็นสีแดงเหมือนเหล่าพี่น้องอุลตร้าเช่นกัน Dorobon มีความสามารถในการบินซึ่งในตอนที่ขโมย Color Timer มาจากอุลตร้าแมนแจ็คยังได้ทำท่าและเสียงขณะกำลังออกบินเหมือนเหล่าพี่น้องอุลตร้าอีกด้วย ของสะสมชิ้นแรกของ Dorobon จะเป็นซอบบี้จากค่ายมาติสในซีรีส์มาติสไซคิโนะได kaiju ซีรีส์ผลิตขึ้นในปี สองพันเจ็ด มีกระบองและตะเกียงอยู่ในตัว ถัดมาจะเป็นซอบบี้จากค่ายเมดิคอมในซีรีส์ Toy Great Monster Decisive Battle Series เป็นซอบบี้ขนาด ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ลักษณะจะเป็นการลงสีแบบคลาสสิก และกระบองสามารถถอดออกจากมือได้ แล้วก็จะมีซอบบี้จากค่ายบูตะโนะฮานะซีรีส์ Soft Break Monster เริ่มผลิตปี สองพันสี่ มีลักษณะการออกแบบและการให้สีแบบซอบบี้คลาสสิก ถัดมาก็จะเป็น soft อีกแล้ว ตัวนี้เนี่ยนิยมทำ soft มาก โดยจะเป็น soft สปาร์คดอในซีรีส์ Ultra Monster ห้าร้อย Dorobon มีขนาดประมาณ ห้า นิ้ว วางจำหน่ายปี สองพันสิบห้า ถัดมาก็จะเป็น figure ขนาดใหญ่จากค่าย X Plus สูง ยี่สิบห้า เซน มีรายละเอียดสมจริง มาพร้อมกับกระบองและตะเกียง วางจำหน่ายในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชิ้นต่อมาก็จะเป็นงานลาย เอช จี เอ็กซ์ Tsuburaya Professional Shinji Higuchi Collection มีทั้งหมด เจ็ด แบบ หากสะสมครบจะสามารถประกอบเป็นไทแลนด์ได้ ตัว figure Dorobon ก็จะแถม part ชิ้นส่วน ส่วนอกมาเปลี่ยนเป็น Color Timer ของอุลตร้าแมนแจ็คได้ ราคาในการสุ่มกาชาครั้งละ ห้าร้อย เยน นอกจากนี้ Dorobon ก็ยังมีงานยางลบตัวเล็ก และการ์ดประเภทต่างๆอีกด้วย เช่น การ์ด เอส ดี อุลตร้าแมนแจ็ค วี เอส Dorobon ซีรีส์อุลตร้าแมนคลับของค่ายบานเทสโต ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นต้น Dorobon เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่มีบทบาทในหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ของชัยโยโปรดักชั่น ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดย Dorobon ในเวอร์ชันนี้จะไม่สามารถพูดได้และคำรามด้วยเสียงของกอบากอสจากอุลตร้าแมนแจ็คแทน แถมยังเป็นตัวที่ตายได้น่าอนาถที่สุด จนเป็นที่จดจำ โดยถูกหนุมานแทงตรีเพชรไปที่กลางอก จนปอดทะลุและมีลมพุ่งออกมา ก่อนที่จะถูกหนุมานและอุลตร้าแมนรุมถลกหนังหัว ต่อด้วยแขนทั้งสองข้าง แล้วก็โดนลำแสงจากตรีเพชรของหนุมาน ซ้ำเข้าไปอีก จนเหลือแต่กระดูกในที่สุด เรียกว่าโหดร้ายทารุณซะยิ่งกว่าเรดแมนซะอีก ก็ถือว่าล้างแค้นให้แจ็คได้สำเร็จ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำปลาหมึกบดที่จะเป็นการแปรรูปจากปลาหมึกกลายมาเป็นแผ่นฟีบๆบางๆที่เรามักจะเห็นกันตามร้านรถเข็นตลาดนัดจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขโมย color timer จากปลาหมึกเพื่อทำให้ตัวแบนเริ่มจากการนำหมึกกล้วยสดๆมาทำการผ่าครึ่งล้างเครื่องในและน้ำหมึกออกหลังจากนั้นนำปลาหมึกกล้วยที่ล้างสะอาดแล้วไปทำการแช่น้ำเกลือไว้ระยะเวลาหนึ่งความเค็มของปลาหมึกก็จะขึ้นกับระยะเวลาในการแช่ในส่วนนี้ด้วยและนำปลาหมึกที่แช่น้ำเกลือแล้วไปทำการคลี่แผ่ออกที่ตะแกรงตากแห้ง และนำไปตากแห้งไว้ที่กลางแดดเมื่อผ่านไป สามถึงห้า วันขึ้นอยู่กับปริมาณแดดและความชื้น ก็จะได้ปลาหมึกกล้วยตากแห้งที่มีลักษณะแบนๆฟีบๆเนื่องจากน้ำในตัวและเนื้อหมึกได้ระเหยออกไปจนหมดแล้วหลังจากนั้นให้นำปลาหมึกกล้วยตากแห้งไปทำการย่างไฟให้หอมได้ที่แล้วเอามาหนีบพักไว้กับไม้หนีบเพื่อรอเตรียมถูกบดต่อไป เมื่อต้องการจะทาน ก็จะนำปลาหมึกนั้นเข้าเครื่องบดให้มีความบางกรอบอร่อย จากนั้นก็จะนำหมึกที่บดแล้วมาทำการย่างไฟอีกหนึ่งรอบ ก็จะได้หมึกบดกรอบๆพร้อมทานกับน้ำจิ้มถั่วแล้วแซ่บๆเสริมอีกนิดนอกจากหมึกบดนั้นจะสามารถทำให้ปลาหมึกแบนได้มากๆแล้วยังสามารถทำให้ปลาหมึกนั้นยาวมากๆได้อีกด้วย โดยวิธีการก็คือ จะนำปลาหมึกกลิ้งกลับไปกลับมาในเครื่องบดเพื่อรีดตัวให้ยาวมากขึ้นและยังสามารถนำปลาหมึกมากกว่าหนึ่งตัวมาต่อรวมกันและทำการบดจนเนื้อรวมกันเป็นแผ่นเดียวได้อีกด้วย คอมเมนต์แรกจาก kaijuprofile อี พี สิบเอ็ด กาแล็กตอน จากคุณ เอส เอช อี บอกว่าในเมื่อเป็นหุ่นยนต์โอเครอให้มันน้ำมันหมดเองฉลาดคุณเคนยาซ่าเนี่ยก็ได้มาตอบบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใช้น้ำมันล่ะหรือพลังงานอื่นที่จะไม่มีวันหมดได้จะทำยังไงส่วนตัวแล้วผมเองก็คิดว่ามันน่าจะไม่ได้ใช้น้ำมันสังเกตจากเวลาที่มันใช้พลังหรือเวลาที่มันปรากฏตัวเนี่ยจะมีวงเวทออกมาด้วย อาจจะเป็นวิทยาการเทคโนโลยีผสมเวทมนต์ก็ได้เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ได้ใช้น้ำมันก็คงรอให้มันน้ำมันหมดไปเองไม่ได้แล้วโลกก็คงจะแตกตามเคยเฮ้อ ถัดมาเป็นของคุณมนัสบอกว่า หกจุดสองสาม สันติไม่ใช่คำตอบ ครับ ถัดมาคุณอัศวินสีเหลืองบอกว่าสันติไม่ใช่ทางออก หกจุดหนึ่งสี่ ครับสงสัยจะไม่ใช่จริงๆถัดมาเป็นของคุณเคนยาซ่าเฮ้ย วันนี้คุณเคนยาซ่ามาสองรอบเลยอุลตร้าแมนออฟบอกอย่าเมินกูสิเฮ้ยสนใจกูก่อน กาแล็กตอนในตอนแรกได้ทำการสแกนอุลตร้าแมนออฟแล้วมองว่าอุลตร้าแมนออฟไม่เป็นอันตรายก็เลยไม่สนใจอุลตร้าแมนออฟและเริ่มการทำลายโลกต่อไปแต่ผมมีข้อสงสัยนิดนึงตอนเริ่มเรื่องเนี่ยมาสแกนนางเอกก่อนเลยเป็นอันดับแรกก่อนที่จะใช้คลื่นโซน่าสแกนสภาพแวดล้อมรอบๆและตัดสินใจออกทำลายโลกหรือว่าจริงๆนางเอกเป็นตัวอันตรายวะ ถัดมาจะเป็นคอมเมนต์จากคลิปโอท็อปมนุษย์ต่างดาว อี พี สอง นะครับ คอมเมนต์แรกจากคุณไอ้รูปหล่อหน้าใสใจเกเร บอกว่า ศูนย์จุดสี่เจ็ด ไอ้สินค้าอันนี้มีอย.ไหมฮะ สินค้าอันนี้ก็คืออมยิ้มของมนุษย์ต่างดาวกิลัมโบ แน่นอนว่ามันไม่มีอย.เพราะงั้นอย่าไปหาซื้อกินกัน ถ้ากินเนี่ยตอนกลางคืนโดนเรียกเป็นหนุ่มน้าแน่นอน ถัดมาคุณลงชัยหนูเซ็ต บอกว่าขำหนุ่มน้าหนุ่มน้า ก็อันนี้เลยครับหนุ่มน้า ถัดมาคุณเคนยาซ่า เอ้ยคุณเคนยาซ่าอีกแล้ว ก่อนจะเอามาขายที่ประเทศไทย ขอให้ผ่านด่านผีไทยให้ได้ซะก่อนนะ อันนี้น่าจะไม่ผ่านตั้งแต่ศุลกากรแล้วครับ ถ้าภาษีนำเข้ามันแพงเนี่ย ภาษีนำเข้าจากต่างดาวต้องโคตรแพงแน่นอน จากคุณสกิบิดี้ทอยเล็ตบอกว่าระเบิด Animal City X ปั่นจัด ฮ่าฮ่าฮ่า ตูมเละ ได้ฮาก็ดีแล้วครับ เพราะซีนนั้นเนี่ยตั้งใจตัดมาก เพื่อที่จะเล่นมุกตุ้มเละโดยเฉพาะเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ ลาก่อนมาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกันด้วย